สวัสดีครับคุณธีรชาตาคุณพรพิมลและท่านผู้ชมผู้ฟังครับ
ค่ะ อาจารย์อาจารย์ไพบูลย์คะตอนนี้เนี่ยมีเป็นที่ถกเถียงกันอยู่เยอะเหมือนกันจากกรณีของศาสตราจารย์พิรงรอง ว่าสิ่งที่อาจารย์ได้ทำไปเนี่ยเอาโอเคมันอาจจะไปดูในเจตนารมณ์เรื่องของการมองว่าเป็นการกลั่นแกล้งหรือว่าไม่ถูกตามขั้นตอนใดๆก็ตาม เพียงแต่ว่ามีอยู่ข้อหนึ่งประเด็นหนึ่งที่พูดถึงนั่นก็คือกสทช.ไม่ได้มีอำนาจในการที่จะควบคุมบรรดาแอปพลิเคชันทั้งหลายที่ให้บริการสื่ออีกทีหรือว่า OTT พวกนี้ค่ะโดยเนื้อหาในการที่มีการร่างกฎหมายออกมา กสทช.มีอำนาจหน้าที่ในการที่จะควบคุม OTT ได้หรือไม่คะอาจารย์
ครับก็ เข้าใจประเด็นครับอย่างที่บอกจริงๆประเด็นในในเรื่องที่พิพาทเราจะไม่ลงในเนื้อหาของคดีนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
แต่จะคุยในประเด็นเรื่องอำนาจของกสทช.นะครับงั้นที่ผมจะวิพากษ์วิจารณ์ก็จะเป็นเชิงวิชาการนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
คือประเด็นเนี่ยถ้าเราเห็น ประเด็นที่ศาลชี้เนี่ยจะชี้แค่ว่าถ้าอ่านจากคำพิพากษาที่มีการเสนอโดยศาลบอกว่า ในส่วนแพลตฟอร์มที่เป็น OTT นี่ครับศาลบอกว่ามันไม่เคยมี การกำหนดว่าต้องขอใบอนุญาตแต่อย่างใด
ค่ะ
งั้นในกรณีที่ไม่มีคำสั่งเนี่ยก็อาจจะเป็นปัญหาว่ามีการกระทำที่ไม่ถูกต้องตามกฎหมายไหมนะครับอันนั้นคือสิ่งที่ที่ศาลพิจารณานะครับงั้นในมุมมองทางวิชาการที่ที่ผมเรียนในฐานะที่เคยไปมีส่วนร่วมกับเรื่องการร่างกฎ Must carry สมัยก่อนนะครับต้องเรียนว่าอำนาจของกสทช.จริงๆเนี่ยเขาจะมีอำนาจตามพระราชบัญญัติฉบับหนึ่งก็คือองค์กรจัดสรรคลื่นความถี่
ค่ะ
และก็การประกอบกิจการวิทยุกระจายเสียงวิทยุโทรทัศน์และโทรคมนาคม
อืม
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ซึ่งตอนที่ร่างตอนนั้นเนี่ยเรายังไม่เข้าสู่ยุคอินเทอร์เน็ตอย่างเต็มรูปแบบ
ค่ะ
ค่ะ
งั้นไอ้กรณีการติดต่อสื่อสารแบบ OTT ถ้าทำความเข้าใจง่ายอย่างนี้ครับคือมันเป็นแพลตฟอร์มที่เป็นซอฟต์แวร์ที่ดาวน์โหลดกันแล้วก็ไม่จำเป็นต้องใช้ฮาร์ดแวร์เลยที่เรารู้จักกันดีและเราใช้ก็คือ
ค่ะ
Netflix นะครับ
ค่ะ
งั้นในกรณีแบบนี้ปัญหาคือว่าตอนที่ร่างปีห้าสามกับส่วนที่มีปัญหาเรื่อง Must carry เนี่ยตอนที่ร่างเราได้มองไหมว่าจะมีปัญหาเรื่องนี้
อืม
ก็ต้องบอกว่าในตอนนั้นเนี่ยเทคโนโลยีมองอยู่แล้วว่าการสตรีมมิ่งต่างๆที่ผ่านทางอินเทอร์เน็ตเนี่ยจะเป็นกรณีที่มันไม่ได้อยู่ภายใต้การ ออกอากาศโฆษณาแบบดั้งเดิมละ
ค่ะ
งั้นในจุดนี้เนี่ยก็เลยมีการเขียนนิยามนะครับคำว่ากิจการโทรทัศน์ไว้ค่อนข้างกว้างในพรบที่จัดตั้งกสทช.แล้วก็ให้อำนาจนี่แหละครับงั้นคำว่ากิจการโทรทัศน์เนี่ยมันก็จะบอกว่าเป็นกิจการที่บริการส่งข่าวสารสาธารณะ รายการต่างๆนะครับแล้วก็ถ้อยคำกว้างครับเพราะว่าจะบอกว่าไม่ว่าส่งโดยผ่านระบบคลื่นความถี่ ระบบสายระบบแสงระบบแม่เหล็กไฟฟ้าหรือระบบอื่นใด คำว่าระบบอื่นใดหมายความว่าถ้ากรณีที่ไม่ใช่คลื่นความถี่ก็ถือว่าเป็นกิจการโทรทัศน์ด้วย
อืม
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 เหตุผลที่ยืนยันว่า ตรงนี้เนี่ยเป็นส่วนที่อยู่ในอำนาจก็เพราะว่า กสทช.เนี่ยมันจะมีแบบฟอร์มอันหนึ่งครับเขาเรียกว่าแบบฟอร์มปสสิบแบบฟอร์มเนี่ยจะเป็นแบบฟอร์มที่เขาให้แจ้งการเป็นผู้ให้บริการกระจายเสียงโทรทัศน์ผ่านเครือข่ายอื่นที่ไม่ใช่โครงข่ายแบบดั้งเดิม
ค่ะ
ตรงนี้เนี่ยแบบเนี้ยปสสิบคือ OTT ครับ
อื
อืม
งั้นในมุมจริงๆเนี่ยถ้าตามนิยามนะครับในการวิจารณ์ในเชิงวิชาการเนี่ย
ม ๆ
OTT จริงๆอยู่ในนิยามคำว่ากิจการโทรทัศน์อยู่ละอันนี้
ค่ะ
ค่ะ
คือข้อสังเกตทางวิชาการนะครับแต่คำถามคือว่าแล้วกสทช.เนี่ยมีแค่คำนิยามจริงๆเขามีอำนาจในการจะไปพิจารณาเรื่อง OTT ไหมตรงนี้มันต้องไปดูมาตรา ยี่สิบเจ็ด ของพรบเรื่ององค์กรจัดสรรคลื่นความคลื่นความถี่แล้วก็การประกอบวิทยุกระจายเสียงปี ห้าสาม มันจะมีประเด็นที่น่าสนใจในเชิงวิชาการก็คือว่ามาตรา ยี่สิบเจ็ด บอกว่ากสทช.นะครับในวงเล็บ สิบสาม บอกว่ากสทช.ทั้งเจ็ดคนเนี่ยมีหน้าที่หน้าที่ตามกฎหมายนะครับที่ต้องคุ้มครองสิทธิเสรีภาพประชาชนมิให้ถูกเอาเปรียบจากกิจการแล้วก็รวมถึงในกรณีที่มีการใช้คลื่นความถี่ที่อาจจะรบกวนความเป็นส่วนตัวหรือว่าสิทธิเสรีภาพในการรับฟังข้อมูลไอ้มาตรานี้เป็นมาตราที่จะเป็นประเด็นในเชิงวิชาการว่าสมมุติว่าเวลามีการออกอากาศแบบ OTT เนี่ยจะเห็นว่า
ค่ะ
Netflix ต่างๆส่วนใหญ่มันจะไม่มีแต่ประเด็นที่พิพาทในคดีก็คือว่ามันไม่ใช่เป็น OTT แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ น่ะ
อืม
มันเป็นลักษณะที่ค่อนข้างคาบเกี่ยว
ค่ะ
ประเด็นคือว่าจริงๆแล้วมันมีอำนาจไหมถ้าในการตีความเชิงวิชาการวงสิบสามค่อนข้างชัดแล้วกรณีถ้าอ่านจากคำพิพากษาคือคู่ความในคดีเนี่ยมันมีการร้องเข้ามาพอมีการร้องเข้ามากสทช.เจ็ดคนถ้าดูจากกฎหมายฉบับนี้มีอำนาจตามกฎหมายมหาชนคือมาตรา
อืม
ยี่สิบเจ็ด วงเล็บ สิบสาม ประกอบกับนิยามอยู่ละงั้นในกรณีร้องเข้ามาเป็นหน้าที่กสทช.ว่าเขาต้องพิจารณาว่ามันผิดไหม
อืม
ถ้าร้องเข้ามาแล้วเขาไม่ผิดเขาถ้าผิดหรือไม่ผิดเขาต้องมีคำวินิจฉัยอะไรไป
ค่ะ
อือฮึ
คราวนี้ถามว่าในกรณีถ้าเขาไม่พิจารณาเลยมีคนร้องเข้ามาว่ามันไม่ถูกตรงนี้เขาผิดนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
เขาผิด หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดแต่
อืม
อืม
กรณีตามคดีเนี่ยคือร้องเข้ามาแล้วเขาพิจารณา
ค่ะ
คราวนี้พอพิจารณาเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็มีคำสั่งเตือนงั้นประเด็นถ้าไล่มาตามหลักวิชาการคือว่าพรบฉบับนี้ให้อำนาจกสทช.แน่นอนแล้วครับ
ค่ะ
ว่า OTT เนี่ยกสทช.มีอำนาจในการพิจารณาแต่ประเด็นคือว่า
อืม
OTT มันต้องขึ้นทะเบียนไหมตรงนี้เขาต้องบอกว่ามันไม่ได้มีกฎหมายบอกว่าให้ขึ้นทะเบียน
อืม
อืม
เหตุที่ไม่ขึ้นทะเบียนเป็นอย่างนี้ครับท่านผู้ดำเนินรายการแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
ก็ทางท่านผู้ชมผู้ฟังเพราะว่าอย่างนี้ครับเพราะว่า OTT เนี่ยมันมีแพลตฟอร์มทั้งในต่างประเทศแล้วก็ในประเทศ
ค่ะ
อย่างกรณี Netflix Facebook เนี่ยถ้ากสทช.จะไปควบคุมกำกับ OTT ในตอนนั้นเราคิดกันว่าในฐานะนักกฎหมายนะครับเราจะบังคับให้ Netflix มาขึ้นทะเบียนได้ยังไง
อืม
งั้นการจะไปออกระเบียบว่าต้องมีขึ้นทะเบียน OTT เนี่ยเป็นเรื่องที่ยากเพราะมันต้องบังคับระหว่างประเทศ
ค่ะ
คือบังคับให้มาขึ้นแต่ในการบังคับที่ไม่ได้เนี่ยถ้ากรณีในประเทศในกรณีเราเห็นว่ามันไม่เหมาะสมกสทช.ก็มีสิทธิในการที่จะดำเนินการใดๆก็ได้ในในลักษณะแบบนี้นะครับ
อืม
ค่ะ
อันนี้คือข้อกฎหมายคราวนี้ถ้ามาดูประเด็นที่ที่ดูกันในข่าวคือว่าชัดเจนว่ากสทช.มีอำนาจในการที่จะพิจารณาเรื่อง OTT ได้แต่หลักเกณฑ์ตรงนี้เนี่ยยังไม่มีหลักเกณฑ์ในเรื่องที่จะต้องมาขออนุญาตงั้น
ค่ะ
ค่ะ
ประเด็นในคดีก็จะเป็นว่าเขามีอำนาจจริง
อืม ๆ
อืม
แต่การที่ออกหนังสือเตือนมีอำนาจในการเตือนไหมโดยหลักถ้าผมตีความทางวิชาการน่าที่จะมี
อืม
นะครับคนละประเด็นกับเรื่องขออนุญาตนะครับคนละ
อืม
ค่ะ
เรื่องกัน
ค่ะ
ค่ะ
ทีนี้ประเด็นเพราะว่าถ้าไม่มีอำนาจจริงมันมีคำถามอย่างนี้ครับว่าทุกวันนี้เราจะเห็นว่าอยู่ในโลกอินเทอร์เน็ตซึ่ง OTT แม้แต่ Netflix เอง Facebook หรือทีวีต่างๆจะมีข้อมูลที่มันผิดกฎหมายค่อนข้างเยอะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ทุกวันนี้เนี่ยนโยบายในการปราบปรามของรัฐบาลในช่วงตั้งแต่สิบปีที่ผ่านมาเนี่ยแพลตฟอร์มไม่ว่าจะเป็นโซเชียลมีเดียหรือ Facebook หรือ Netflix บางทีก็มีข้อความหรืออะไรที่ผิดกฎหมายที่ผ่านมากสทช.ก็เป็นเจ้าภาพในการดำเนินการปิดกั้นหรือตักเตือนผู้ให้บริการต่างๆอยู่แล้ว
ค่ะ
อือฮึ
นะครับงั้นตรงนี้ก็มีข้อคิดในเชิงวิชาการว่าถ้าในข้อมูลที่มันผิดกฎหมายที่ผ่านมากสทช.ใช้อำนาจในการตักเตือนอำนาจในการตักเตือนนั้นใช้อำนาจตามพระราชบัญญัติองค์กรจัดสรรคลื่นความถี่หรือเปล่า
อืม
ถ้าใช่ในกรณีเดียวกันสิ่งที่ต้องคุยกันก็คือว่าแล้วในกรณีที่พิพาทเนี่ยกสทช.มีอำนาจไหมนะครับอันนี้ก็น่าคิดเพราะว่า
ค่ะ
ค่ะ
ถ้าดูจากตัวมาตรามันน่าจะได้ใช้ได้นะครับ
ค่ะ
คราวนี้มาอีกประเด็นหนึ่งว่า
อืม
must carry คือจริงๆมันคืออะไรจริงๆ must carry อย่างนี้ครับตอนที่ไปร่างเมื่อประมาณสิบห้าปีที่แล้วถ้าท่านผู้ชมผู้ฟังและท่านผู้ดำเนินรายการจำได้เนี่ยมันจะมีปัญหาเรื่องฟุตบอลยูโร
อาค่ะ
ค่ะ
สมัยที่แกรมมี่ใช่ไหมครับคราวนี้เนี่ยตอนนั้นน่ะเราอยากจะให้ประชาชนคนไทยมันดูฟุตบอลฟรี
อาได้ลิขสิทธิ์ ค่ะ ค่ะ
การนี้มันเป็นงานลิขสิทธิ์คราวนี้ปัญหาคือประชาชนจะดูฟุตบอลฟรียังไง
ค่ะ
ก็เลยต้องออกกฎออกมาว่าถ้ากรณีที่เป็นรายการที่มันน่าสนใจหรือรายการลิขสิทธิ์พวกนี้จะไปยกเว้นกฎหมายลิขสิทธิ์กสทช.ก็ออกประกาศหนึ่งออกมาว่า must carry หมายความว่าทีวีทุกแพลตฟอร์มเลยทั้งเคเบิลหรืออะไรต่างๆถ้าจะออกออกได้ไม่ละเมิดมีกฎหมายรับรองไว้กฎเกณฑ์นี้เรียกว่า
ค่ะ
must carry คือไปตัดสิทธิ์เขาตัดสิทธิ์เจ้าของลิขสิทธิ์ว่าคุณสามารถเอามาออกในประเทศไทยให้ประชาชนดูได้นะแต่การออกเนี่ยเวลาไปออกรายการฟุตบอลโลกมาสิ่งที่เขาขอก็คือว่าฟีฟ่าขอคือ
ค่ะ
ต้องมีการจ่ายเงินและที่สำคัญคือต้องไม่มีโฆษณา
อืม
ไอ้หลักเกณฑ์นี้เป็นเป็นต้นต้นพื้นฐานเลยว่าทำไมต้องมี
ค่ะ
must carry แต่ must carry เนี่ยมันถูกใช้ในเชิงวิชาการบอกว่าใช้มาโดยที่ไม่ค่อยตรงตามเจตนารมณ์เท่าไหร่เพราะจริงมันใช้กับฟุตบอลโลกใช่ไหมครับต่อมาถ้าเราจำได้พอมีทีวีดิจิตอลเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ปรากฏว่าช่วงแรกอะกล่องมันไม่ดีฮะ
ค่ะ
พอกล่องไม่ดีบางที่มารับสัญญาณไม่ได้กสทช.ก็เลยบอกว่างั้นออกหลักเกณฑ์ว่าเวลาที่ประชาชนดูไม่ได้เนี่ยต่างจังหวัดมันมีรายการสามห้าเจ็ดเก้ากับต่างๆด้วยงั้นถ้าเองพวกกล่องสัญญาณพวกนี้ไปออกมันจะละเมิดลิขสิทธิ์เขากสทช.บอกว่าเพื่อให้มันดูได้ชัดขึ้นงั้นก็ must carry จากเดิมที่ยกเว้นเรื่องลิขสิทธิ์มายกเว้นรายการทีวีต่างๆทั้งหมดด้วย
อืม
มันก็เลยกลายเป็นว่าทุกวันนี้ทีวีทุกรูปแบบสามารถ must carry
ค่ะ
สัญญาณจากช่องต่างได้เลยแต่
ช่องฟรีทีวีได้
มันต้องไม่มีโฆษณามันต้องไม่มีโฆษณาไอ้นี่คือหลักเกณฑ์ของ
ค่ะ อืม
must carry เดิมคราวนี้ประเด็นในคดีนี้คงจะเป็นว่าอันนี้ผมเดานะครับ
ค่ะ ค่ะ
คือมองพอมีแอปพลิเคชันตัวหนึ่งเนี่ยที่ใช้กฎ must carry มาซึ่ง must carry มันต้องไม่มีแต่ปรากฏว่าเอ๊ะมันมีโฆษณาขึ้นมาตรงนี้จะทำยังไง
ค่ะ อือ
ก็เลยเป็นประเด็นพิพาทในคดีนี้
ค่ะ มันก็เลยกลายกลายเป็นการร้อง
งั้นก็มองได้สองมุม
ร้องเรียนมาเหมือนกันอาจารย์ แล้ว แล้วทีนี้ถ้าเกิดว่า
อ่า
ถ้าเกิดว่าจะทำให้มันมีความชัดเจนมากขึ้น เท่ากับ กสทช.ควรจะต้องมีการออกระเบียบอะไรใหม่ขึ้นมา เพื่อที่จะมาควบคุมเรื่องของการออกอากาศผ่าน OTT ด้วยหรือไม่ เพราะว่าแนวโน้มหลังจากนี้บรรดาสตรีมมิ่งมันก็คงจะมีอิทธิพลมากขึ้นในประเทศแน่ๆค่ะ
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับเพราะว่าถ้าถ้าเดิมกสทช.มีการให้ขึ้นทะเบียนกิจการ OTT แล้วโดยโดยการที่มีแบบแจ้งเข้ามา
ค่ะ
แล้วที่ผ่านมามันมีการแก้ไขเรื่องข้อมูลที่ผิดกฎหมายแสดงว่า OTT อ่ะโดยหลักมันคืออยู่ภายใต้กสทช.แต่กสทช.
ค่ะ
ยังยังไม่รู้จะควบคุมระหว่างประเทศยังไงงั้นแก้ปัญหาเรื่องนี้ผมว่ากสทช.ควรจะต้องใช้มาตรฐานของคดีนี้มาปรับว่าจริงๆแล้วจะดำเนินการยัง
อืม ค่ะ
อืม
ไงเพราะประเด็นนี้เป็นประเด็นที่สำคัญนะครับครับ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ อาจารย์คะ ขอบพระคุณมากค่ะ เสียดายเวลาเราค่อนข้างจำกัด แต่ว่ามันเป็นสิ่งที่อยู่ในกฎหมายที่ค่อนข้างที่จะซับซ้อนอยู่ด้วยเหมือนกัน
ค่ะ
แล้วก็ขึ้นกับการตีความ ไม่ใช่แค่การตีความของทางคณะกรรมการด้วยนะ แต่ว่าการตีความของสังคมด้วยเช่นเดียวกัน
ค่ะ
มีคำถามไปถึงเรื่องของการคุ้มครองผู้บริโภค เพียงแต่ว่าในแง่มุมทางกฎหมายเนี่ย มันก็มีช่องมีทางอยู่หลายๆแง่หลายๆมุมด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ที่อาจจะต้องมาพิจารณาเพิ่มเติม เพียงแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ย ถ้ามองในแง่ของวิชาการนะ จริงๆโดยร่างพรบของกสทช.มาเลย โดยทางพรบการจัดสรรคลื่นความถี่ที่เอามาใช้ประกอบกันเนี่ย อาจารย์มองถึงอำนาจหน้าที่ในการที่กสทช.มีอำนาจค่ะในการที่จะพิจารณากรณีมีข้อร้องเรียนต่างๆใดๆมาได้ แต่อำนาจในการจะให้ใบอนุญาตเนี่ย ตอนนี้อาจจะต้องมีการออกกฎระเบียบขึ้นมาควบคุมดูแลกำกับดูแลเพื่อให้เกิดความชัดเจนกันอีกครั้งนั่นเองค่ะ
ค่ะ